ไอไอมีบ่ไอ เอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Noxtramo ใช่ไหมมันอ่านอย่างนี้ใช่ไหมผมอ่านภาษาอังกฤษไม่เป็น ก็วันนี้นะครับเราอยู่ในเกมผีที่เขาบอกว่าน่ากลัวมากๆนะครับในเว็บ วาย แปด นะซึ่งทุกคนเคยเล่นเว็บ เคยเล่นเว็บ วาย แปด กันใช่ไหมฮะทุกคนนะเป็นเกมที่เขาเล่นฟรีครับวันนี้เรามาในธีมสีแดงนะครับผมให้เข้ากับตัวเกมเนาะไปเราไปเริ่มกันเลยครับว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหนกดไลค์กดแชร์แล้วไปลุยกันเลยครับโอ้มีการบอกวิธีเล่นด้วยอ่ะมีมีวิธีโปรไหม อ่ะทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับที่มันมีอ่า alternate Windows ขึ้นนะครับเพราะว่า Windows ผม crack ฮะแล้วก็นั่นแหละครับนี่คือสาเหตุที่คุณไม่ควรจะใช้ Windows เถื่อนอ้าวแคมมันเกมอะไรเนี่ยอันนี้จะเป็นเก้าอี้นี่ครับผมเอาไว้ทานอาหารแล้วไงต่อตู้นี้หลบได้ไหม Home Sweet Home Survive อ้าวเปิดประตูได้เฉยกด E ว่าเปิดประตูนะ อืม อืมดอสองโอ้มีอะไรนี่รูปบักเกี้ยงเพียบเลย โอ้ว้าว อะไรเนี่ย อิว อิวเฮบูบอยอิว พี่พี่พี่ตัวจริงกับพี่ในกล้องไม่เห็นหรอก มาไหนเสียเว้ย ปิดประตูกูพร้อมวะ มาไหนไหนสู เฮ้ยสวัสดีเพื่อน ฟันในขาวดีนี่นายใช้อะไรอ่ะ
กูใช้คอเกต
อย่าทำอะไรกูนะ มันมันมองด้วยเว้ยเฮ้ยแล้วมึงจะเข้าไปทำไม สบตาเธอครั้งนี้ โอ้โหไม่มามั้งคนจะยืนตรงนั้นแหละเราเข้ามาในเนี้ย แล้วไงต่อมันมีอะไรอ่ะกด E ก็ไม่ได้อ่ะ โอ้ โอ้ เฮ้ยมันเดินได้เหรอมึงไม่มีขานะ นะทุกคนดูดีๆมันไม่มีขานะทุกคนนะ มึงไม่น่ากลัวหรอกกูบอกเลย ถ้ามึงเข้ามาใกล้กูกูตบคว่ำ ไหนไหนไหนมึงมองอีกเดี๋ยวกูตบคว่ำเลยผีเวนมีอะไรเรืองแสงขาวๆมาด้วยดิ <laughs> กูขอโทษกูขอโทษกูพูดเล่นกูพูดเล่นมึงการอะไรกู อาจารย์อย่ามามองหน้ากูตบ ตอนอยู่ไกลมันนี่พูดได้นะแต่ว่าตอนอยู่ใกล้ๆนี่กลัวอ่า แล้วกลับไปห้องเดิมใช่ไหมโอ้โหวนอย่างเงี้ย บอกเลยว่าดี ไม่มีอะไรตามหลังมาใช่ไหม ระแวงหลังตลอด เสียงใครเดินวะ เวลาที่เล่นตอนนี้นะครับผมตีสองสิบสองนาที เป็นคนเดียวพี่พีก็นอนด้วย อะไรอ่ะทำไมทางมันโล่งโอ้ว้าวดีจังเลย อันนี้อะไรทุกคน น่าจะเป็นอันนี้มั้ง ว้าไอ้ กูไม่ได้ตกใจอะไรนะกูไม่ได้ตกใจมึงด้วยกูตกใจที่มึงเสียงดังนี่แหละข้างบ้านคงบอกมึงจะร้องอะไรกันนักหนาอุ้ย โอ้ยโอ้ผมว่าแล้วลูกพี่ลูกพี่อย่าอย่าทำอะไรผม มันเตรียมจะเซ็ตหยอกผมเต็มที่เลยขอขอทางหน่อยครับครับผมขอขอทางหน่อย โอ้ยไม่อยากใกล้มันเลยเมื่อกี้โอ้มองหน้ากูด้วยจ้าเนาะห้องนี้จ้ามาก โอเค กูขอจ้าจ้าแบบเดิมได้ไหม อ่าโอเคมันเตรียมโหลดผีใส่กูแน่นอนอ๋อ โอ้โหเวบูบอย ปึ๊บเก็บมากูโดน jump scare อ้าวเฮ้ยไม่มีว่ะดีเกมดีเขาเขายังเมตตาเราเล่นอย่างนี้ได้ไหมแบบ งีตาเล่นอ่ะไม่อยากจะดูเต็มๆอ่ะน่ากลัวก็ถือว่าฉาก jump scare ตอนแรกก็ถือว่าดีเลยนะครับ เว้ย ประตูวิ่งได้ประตูมีขา อุ้ยตกใจหมดอุ้ยตกใจ <laughs> ใครที่ดูครึ่งจอนะครับผมคุณไม่ได้เกเรนะครับต้องดูเต็มจอแล้วก็ใส่หูฟังด้วยนะจะได้อรรถรสแบบแสบตูด การเล่นเกมผีโดยไม่ให้กลัวคือเราต้องยิ้มแย้มแจ่มใสและอย่าไปกลัวกับมันเพราะเกมผีสิ่งที่มันต้องการก็คือการที่ทำให้เรากลัวมากๆมึงเป็นใครอ่ะการที่มันจะทำให้เรากลัวนะครับเราต้องยิ้มสู้เฮ้ยหวัดดีเพื่อนนายมาทำอะไรที่นี่เหรอ อะไรมาทำ ออกไปจากหน้ากูอ้าวเห็นไหมถ้าเราไม่กลัวเราก็เนี่ยเป็นไงเมื่อกี้ไม่นับเมื่อกี้ลืมลืมไปซะโอ้ผีอะไรไร้สาระเดี๋ยวกูตบคว่ำเลย อือหือ เสียง background ย่อเสียง background มาทำไมกูถามจริง Windows กูยัง crack ไม่พอใช่ไหมมีอะไรตามหลังมาเปล่าวะไอผีเด็กแว่นมันจะตามกูมาเปล่าวะเก็บกระดาษปุ๊บโดน jump scare ปั๊บเออเสียงหายหมดแล้วโอเคหงีตาไว้ดีกว่า เออ ไหนดูสิอ้าวไม่มีอะไรนี่นะ โอ้โหเปิดประตูได้ทางนี้ไปได้ไหมโอ้โหตันสุดยอดไปเลยนี่แหละเกมผีที่ดีดูนี่เขาเก็บรายละเอียดไหมโอ้ไม่เก็บรายละเอียดนี่ เอาแล้วทำไมไฟสายเอา เอาไฟสายกูอยู่ไหน โอ้ นี่มันหนังสยอง แม่ แม่ อีแม่ กูโดนแม่ตี Secret Lab นะครับหมอนมันเป็นแม่เหล็กนะครับผมก็สามารถติดแบบนี้ได้เลยนะครับผมก็โอ้ถือว่าเป็นเก้าอี้สำหรับ gaming เลยนะครับผมเออมาขายของเลยตอนนี้วะ ข้างบ้านมาเคาะประตูกูแน่ๆมาอย่างนี้เลยเหรอ แล้วกูจะไปต่อยังไงอะ เอ้าเปิดไม่ได้กระดาษข้างในอะกูลายกูตบทุยถ่ายได้เลยว่าต้องหากุญแจ คลาสสิกยอดไปเลย ห้องนี้เปิดได้ไหมไม่ได้ทุกคน เปิดประตูมา โอ้อาจจะมืดๆนะทุกคนนะอาจจะเห็นแค่ท่อระบายน้ำผมเดินโดยไม่คิดอะไรเลยผมไม่กลัวแล้วผมบอกเลยเกมผีไม่ได้แอมผมหรอกแม่ ไอ้ยา ไอ้อ๋อนี่ไงกุญแจแล้วก็ไปเปิดห้องที่มันล็อกไงขามาไม่เท่าไหร่ขากลับกูโดนแน่กูบอกเลยเราต้องใจแข็งไหมฮะแข็งเหมือนผมนี่ แข็งเหมือนผมนี่แข็งแข็งเลยพี่น้องอะไรแข็งครับใจครับใจใจ สู้หรือเปล่า กูไม่สู้แล้วกูกูกลับบ้านได้ไหมเนี่ยแล้วกูมาทำอะไรที่นี่กูถามจริง เป็นเรื่องที่ดี อ๋อเปิดห้องนี้เหรอ เมื่อกี้ห้องนี้มันล็อกนะทุกคนนะ อ๋อนี่ไงเจอแล้วกุญแจ ออกไปกูกูสีออกไหมกูเกลียดประตูเกมนี้อ่าดีที่มันมีประตู โอ้ว้าวจ้างบริการไปตอนไหนเนี่ย ผีเด็กแว้นมันตามผมมาทุกคน ดูดิ ดูผีเด็กแว้นพวกนี้สิอู้มึงไม่ไปแว้นเหรอโอเคเรียบร้อย เฮ้ยมีนี้ด้วยอะ อะไรเนี่ย อ้ากูได้ไฟฉายคืนแล้ว อู้ดีจังเฮ้ยแล้วใครเปิดประตูให้กู อ๋อแย่ ดีเงี้ยอู้ <laughs> โอเคกูนึกว่าประตูห้องใหม่ประตู อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยกูรู้มึงจะ jump scare กูหลับตาแป๊บ เอ้า ก็ไม่นี่ ฮะเกมกระจอก ว้ายไอ้พ่อมึง อุ้ยมันอะไรวะเนี่ย พูดนิดพูดหน่อยก็ไม่ได้ โอ้โหเพลงบิ้วอารมณ์มากทุกคนบอกแล้วเกมไม่ไม่น่ากลัวผมไม่เคยกลัวผีผมไม่เคยกรี๊ดผมไม่เคยอะไรทั้งนั้นอะ เพลงแบบนี้ขึ้นผมผมไม่ไว้ใจมันเลย โอ้ว้าว เขาวงกต ขวาร้ายซ้ายอัปปี ไปซ้ายดีกว่า ไหนดูทางซ้ายสิ โอ้ว้าวอ้า เก็บปุ๊บกูโดนผีหลอกปั๊บ ตามสไตล์หนังผี ขวาร้ายซ้ายดี ซ้าย เว้ย ห้าขวบไปทางขวา <laughs> โอ้มันจะเอาทุกฉากทุกตอน โอ้เสียงเพลงขึ้นทุกคน มันเอาทุกฉากทุกตอนจริงๆนะทุกคนเก็บรายละเอียดดี ยอมรับยอมรับ แต่สิ่งเดียวก็คือโอ้นั่นมันเงาใครอะ เงาเราเหรอเฮ้ยโอ้โหกูมีเงาด้วยเหรอ บางครั้งอะเวลาที่เราโดนหลอกบ่อยๆหรือว่าโดน jump scare บ่อยๆเราก็ไม่กลัวนะทุกคนนะเพราะว่าเกมผีที่ดีมันต้องเลือกการ jump scare ได้ถูกต้องนะมันมาแล้วนั่น มันจะบิ้วอารมณ์เรานะครับ เช่นแบบว่าเดินอยู่ดีๆเอ้ยมีใครกอแกะกอแกะหรือเปล่านะครับเออแต่ว่าทำไมกูเดินยาวจังเลยวะเฮ้ยแล้วเราก็จะรู้สึกสงสัยนั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเหมือนมันมีใครเดินอยู่ดังบนหัวเราเนี่ยเฮ้ยหวัดดีผีออกมาดิตบมึงเอา โอ้ที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือที่ที่อันตรายที่สุดฮะและที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดผมจะเดินตามขอบไปตามขอบตรงนี้ไปเว้ยอุ้ยตกใจหมดเงาใครวุฒตาโอ้ว้าวโอ้หวัดดีเพื่อน เดินตามแสงไปทุกคนโอ้ว้าวเว้ยมีนี่ด้วยว่ะ ไป ว้าว อู้ย่างไก่กันเลยเพื่อน เอาเอาโอ้ ว้าวภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยใครแปลออกช่วยแปลหน่อยนะครับ มันน่าจะเป็นแบบว่าเออเอาจบแล้วเหรอ โอ้ โอ้ดีจบสักทีโอ้ โอ้เอาละครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือว่าชอบเกมนี้นะครับก็สามารถไปเล่นตามมันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับอยากให้ได้เกมผีอันไหนบอกได้เลยนะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย ผมไม่เคยกลัวผีแล้วผมไม่เคยกลัวผีผมก็บอกแล้วว้าว อ้ายบอกเจ้าแล้วว่าอ้ายบ่เคยกลัวผีแต่กรีดทุกทีเมื่อผีโผล่มาสิเฮ็ดจังได้ เอออยากที่บอกทุกคนให้ได้เข้าใจว่า <coughs> อย่าร้องเถอะ